สวัสดีครับพี่น้องชาวกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราได้ผ่านประสบการณ์ต่างๆมาร่วมกันนะครับ ค่อนข้างจะ หนักหนาสาหัสกันในบางช่วงนะครับ โดยเฉพาะในช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เราผจญกับปัญหาเรื่องของโรคระบาดนะครับ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาร่วมกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ เกิด วิกฤตใหม่นะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสของกรมส่งเสริมการเกษตรในการที่จะทำงานร่วมกันโดยวิธีใหม่ๆ เกิดงานใหม่ๆ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรไม่เคยทำเลยนะครับ แต่เราก็ร่วมฝ่าฟันกันทำมาได้นะครับ ทั้งในเรื่องของการช่วยกันกระจายสินค้านะครับ ในเรื่องของการจัดทำเว็บไซต์ขายของขายสินค้าให้กับพี่น้องเกษตรกร ในเรื่องของการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในภูมิภาคต่างๆที่เกิดวิกฤตในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆนะครับ เราใช้ชีวิตร่วมกัน เราใช้วิธีการทำงานโดยวิธีใหม่นะครับ หนักหนา เหนื่อย เมื่อยล้านะครับ แต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นวัฒนธรรมของกรมส่งเสริมการเกษตรก็คือในเรื่องของการให้กำลังใจนะครับ ใครเหนื่อยเราให้กำลังใจ ใครเดือดร้อนเราช่วยเหลือนะครับ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ใกล้วันที่จะ ถึงวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมก็ถือโอกาสนี้นะครับ ขออวยพร ให้กับพี่น้องชาวกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ทั้งที่อยู่ในส่วนกลางนะครับ ส่วนกลางที่อยู่ภูมิภาค และก็พี่น้องเราซึ่งอยู่ในส่วนภูมิภาคเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ทั้งตัวของเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอ และพี่น้องเกษตรตำบล ซึ่งทำงานหนักครับ ก็ขอให้ท่าน รักษาสุขภาพนะครับก็ขออวยพรให้พวกเรามีความสุขความเจริญนะครับ ทั้งตัวท่านเองนะครับ ครอบครัวนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ครับ
เนื่องในโอกาสปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมขอให้พี่น้องเกษตรกรและเพื่อนเพื่อนชาวกรมส่งเสริมการเกษตร มีความสุขทั้งกายและใจ มีความเข้มแข็งอดทนนะครับ แล้วก็เราจะฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็ขอส่งความปรารถนาดีไปยัง พี่น้องเกษตรกรนะคะ แล้วก็นักส่งเสริมการเกษตรของเรานะคะ ทั่วประเทศนะคะ ทุกที่นะคะ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เป็นปีทองนะคะ ในการทำงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ให้ผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตโควิดของประเทศนะคะ สร้างความมั่นคงในอาชีพนะคะ สร้างกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะคะ หวังว่าหลายๆโครงการที่เราจะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะเป็นการสร้างความมั่นคง สร้างรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรของเราทั่วประเทศค่ะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าหน้าที่นักส่งเสริมการเกษตรของเรา จะมุ่งมั่นทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะคะด้วยความสุขด้วยความเต็มใจนะคะแล้วก็ ตลอดไปยังครอบครัวของทุกท่านนะคะได้มีความสุขความเจริญในสิ่งที่หวังเดินทางไปไหนก็ขอให้ทุกท่านได้รับความปลอดภัยสะดวกสุดท้ายนี้ก็ขอส่งรอยยิ้มนะคะไปยังพี่น้องเกษตรกรและเจ้าหน้าที่นักส่งเสริมการเกษตรทุกท่านนะคะเป็นแรงใจส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะขับเคลื่อนงานไปด้วยกันนะคะแล้วก็สร้างโอกาสดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆนักส่งเสริมที่รักทุกท่านครับ ในสิ่งที่ ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณ นะครับทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยกันในการที่ส่งเสริมดูแลพี่น้องเกษตรกรในรอบปีที่ผ่านมา แล้วก็ได้ช่วยกันดูแลนะครับสถาบันเกษตรกรและเกษตรกรทั่วไปทั้งหมด ทำให้เขานั้นก็ให้เกิดความเข้มแข็ง ทางผมเองนั้นก็ขอขอบคุณนะครับใน ความที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยกันดูแลนักเกษตรกรของเรา แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในการทำงานครั้งต่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คงจะได้รับความร่วมมือจากทางทุกท่านนักส่งเสริมเป็นอย่างดียิ่ง นะครับในสุภวะดิถีขึ้นปีใหม่ ผมเองก็ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้กับ เพื่อนนักส่งเสริมนะครับน้องๆพี่เพื่อนๆพี่ๆทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงครับในการที่จะช่วยดูแลพี่น้องเกษตรกรต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับขอขอบคุณมากครับผม